สวัสดีเจ้า เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องแมวฟินแลนด์ Chanel กุ๊กผู้กุ๊กคนนะเจ้า วันนี้แมวก็ได้เอาแนวทางของสองตัวล่างตรงๆนะเจ้า ชุดนี้จะมีทั้งหมดแปดกู้ด้วยกันนะเจ้าแปดชุดด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะมา ต้อยกันต่อในชุดนี้นะเจ้าว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะเพราะว่างวดนี้เนี่ยรู้สึกว่าหลักสิบล่างมันจะมีอยู่ หลายตัวนะจ๊ะ ก็อ่าเขาก็จะมาจับกู้ชุดเนาะ อันนี้ก็ เป็น อี พี ที่สองนะเจ้า มีหลายๆคนบอกว่าแมวสั้นนะเจ้าภาพสั้นภาพนิ่งภาพบันนิ่งนะเจ้า ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะถ้าหลายคนที่เคยติดตามแมวมาก็จะรู้ว่าแมวบ่มีขากล้องนะจ๊ะแมวใช้มืออีกข้างหนึ่งกำโทรศัพท์เนาะอีกข้างหนึ่งคำนวณมันก็เลยสั้นนะจ๊ะถ้าเวลา อ่าเขาเขียนเมินไปนะจ๊ะเมื่อยมือนะจ๊ะมันก็ภาพมันบ่นิ่งนะจ๊ะภาพมันจะสั่นก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะแมวก็พยายามที่สุดนะจ๊ะพยายามให้ภาพมันนิ่งแต่ว่าเวลาถ้าเมื่อยมือมาแล้วภาพมันก็จะบ่นิ่งนะจ๊ะ ก็ขอโทษขออภัยนะตีนี่ตัวนะจ๊ะ ก็ ก่อนจะพอคลิปนะจ๊ะบัดนี้ลืมกด การแจ้งเตือนนะจ๊ะกระดิ่งการแจ้งเตือนแล้วก็กด subscribe ให้แมวตัวนะจ๊ะเวลาแมวลงคลิปไปจะได้หันนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะตีอันติดตามแมวมาเนาะเดี๋ยวเขาจะมาตัวกันเขาจะมาพอเลยนะจ๊ะว่าเขาจะใจลักใดในการคำนวณลักซิปนะจ๊ะ เขาจะใจ ลักหน่วยนะจ๊ะลักหน่วยหนึ่งข้าง ลักสิบครั้งที่สี่ สองครั้งลักหน่วยครั้งที่สี่สองครั้งนะจ๊ะ หนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกได้เลขหกนะจ๊ะเขาก็เดินหน้าไป เจ็ดแปดเก้านะจ๊ะ ลักหน่วย เขาจะใช้ ลักแสนหนึ่งข้าง ลัก หน่วย เลขท้ายลักหน่วย ล่าง สามข้าง แปดบวกศูนย์เป็นแปด ได้เลขแปดเขาก็เดินหน้าไปเก้าเขามาจับกู้กัน ก็คือ หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้า ต่อมาออกกู้ เจ็ดเก้า กูเจ็ดเก้าเข้ามานะเจ้า ต่อมาเขาก็จะใจ ลักหน่วยหนึ่งข้าง ลักสิบ ครั้งที่สี่สองครั้งลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง แปดบวกศูนย์เป็นแปดนะจ๊ะแปดเขาก็เดินหน้าไปแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาลักหน่วยเขาก็จะใจลักแสนหนึ่งข้าง ลักหน่วยล่างสามข้างเก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าก็เป็น สามเจ็ด สามเจ็ดบวกเก้า ก็เป็น สามสิบหกได้เลขหกเขาเดินหน้าไปเป็นเจ็ดต่อมาเขามาจับกู้กันก็คือ แปดหกแปดเจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ต่อมาออกกู้ หนึ่งเจ็ด ต่อมาเขาก็จะใจ ลักหน่วยหนึ่งข้างลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหกบวก สามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกเขาได้เลขหกเดินหน้าไปเจ็ดแปดเก้า ลักหน่วยเขาก็จะใจลักแสนหนึ่งครั้งลักหน่วยล่างสองอ่าสามครั้งเก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดก็เป็นสามสาม สามสามบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบได้เลขศูนย์ เขาก็เดินหน้าไปหนึ่งเขามาจับกู้กัน ก็คือกู้หกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ต่อมาออก หกศูนย์ กู้หกศูนย์ของเขาเข้ามา ต่อมาเขาก็จะใจ ลักหน่วยหนึ่งข้างลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ได้ตัวท้ายก็คือเลขสี่เขาเดินหน้าไปห้าหกเจ็ด ลักหน่วยเขาก็จะใจลักแสนหนึ่งข้างลักหน่วยล่างสองข้างเอ่อสามข้าง สองบวกศูนย์ได้สอง สองเดินหน้าไปหนึ่งเป็นสาม เขามาจับกู้กันก็คือสองสี่สองสาม เออสี่สองสี่สาม ห้าสองห้าสาม หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสาม ต่อมาออกกู สี่สอง ต่อมาเขาก็จะใจ หลักหน่วยหนึ่งข้าง หลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง สามบวกสามเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าเก้าบวก สี่ก็เป็นสิบสาม ได้เลขสามเขาเดินหน้าไปสี่ห้าหก หลักหน่วยเขาใจหลักแสนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างสามครั้งห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวก สองก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเดินหน้าไปสอง เขามาจับกู้กันก็คือ สามหนึ่ง สามสองสี่หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสอง ต่อมาออกสามหนึ่ง กู้สามหนึ่งของเขาเข้ามา เขาจะมาคำนวณพองวดของวันที่ หนึ่งเดือนเจ็ดนะเจ้า ว่าเขาจะได้เลขใดมามาใจ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเจ้าเขาก็จะใจ หลักหน่วยหนึ่งข้าง หลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง สี่บวกสองเป็นหกหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหก ก็เป็นสิบสี่ ตัวแรกเขาได้เลขสี่ สี่เขาเดินหน้าไป ห้า หก เจ็ด ต่อมาหลักหน่วย หลักหน่วยเขาก็จะใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลัก หน่วยล่างสามครั้งห้า บวกหนึ่งเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ตัวแรกเขาได้เลขแปด แปดเขาเดินหน้าไปหนึ่ง ก็เป็นเก้า เขาก็จะมาจับกู้กันก็คือ สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า มีตึงหมดแปดกู้ชุดนะเจ้า เฮามารอผลของงวดของวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะเจ้าว่าจะมีกู้อ่าชุดถึงหมดนี่ก็นะเจ้าว่าจะเดินต่อหรือว่าจะอยู่ต่ออี ก็ถ้าคนใด มีเลขใดก็เอามาตัดออกนะเจ้าบ่ชอบเลขใดก็มาตัดออกได้เนาะมาตัดออกแล้วก็เลือกเอาเลขที่เขาชอบนะเจ้า สูตรก็เป็นแค่การคำนวณนะเจ้า บ่ได้ยึดอ่าการันตีว่าจะต้องออกนะเจ้ามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามแมวมาเนาะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวนะเจ้า ถ้าชอบคลิปของแมวก็กดไลค์กดแชร์ให้แมวตัวเด้อ ก็ขอบคุณนะเจ้าที่เป็นกำลังใจให้แมวมาตลอดนะเจ้าขอบคุณเจ้า